วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดชุมพรครับ มาพบกับพี่นิคมศิลประสอนประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มกาแฟบ้านถ้ำสิงห์ที่นี่เป็นแหล่งขึ้นชื่อ เรื่องการปลูกกาแฟโรบัสต้าคุณภาพสูง ก่อนที่จะ คุยต่อไปผมขอชิมกาแฟก่อนเลยนะครับ โอ้ มันเข้มจริงเลยครับพี่ ถ้ากินแล้วเสียงต้องเข้มนะครับ <laughs> พอเรามีเทคโนโลยีเข้ามานะครับ มันทำให้มูลค่าของกาแฟเนี่ยเพิ่มขึ้น แล้วก็รายได้ก็เพิ่มมากขึ้นไปด้วย
เพิ่มขึ้น กาแฟถ้ำสิงห์เนี่ยเราขายในกิโลกรัมละ300 บาท ท้องตลาดเนี่ยซื้อขายกันที่
300 โอ้โหพี่รับพนักงานเพิ่มไหมครับ
นะครับ
ผมเริ่มสนใจ มารับชมได้ที่ YouTube ช่องสยามคูโบต้าได้เลยครับ